สวัสดีค่ะแม่ๆทุกท่านนะคะ มาดูควานเจียวนะคะ ว่าจะเอาพี่ทองคำของควานเจียว ไปวัดป่าอาเจียงได้ไหม <laughs> ไม่ได้จับกันโดนแล้วเด้ แผลจะบ่เปิดบ่
นะ
ถูอย่างนั้นแผลจะไม่เปิดบ่
และ
แผลเขาจะไม่เปิดบ่เขาถูแบบนั้น
เปิด
ถูแบบเมามันมากในการถูของลุง ขัดงาดิ <laughs> ผู้จัดการสั่งเลยดิ <laughs> เดี๋ยว ผู้จัดการสั่งขัดงา <laughs> ผู้จัดการสั่งขัดงา
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอถูก่อน ถ้าสั่งไม่ได้จะไล่ทิ้งนะแม่
เออ ไม่ช่างอะไรเออ มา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 
มึงจะเห็นนะไอ้นะตอนนั้น
ต้องค่อยๆ จะจับงาเขาต้องค่อยๆหวงงา เออ เออ พากันเดิน
ดูดีๆดูดีๆ
เออ
เอ้า
โอ้ขาวจั่วเลย
ขาวจ้วย
แป๊บเดียวอีก
บ้านกันที่จับงาเขาได้ง่ายๆ เขาหวงงาสิตาย ลุงไม่ค่อยไม่
นี่ครับถูงานแล้วถูงานแล้ว
เออ ได้แล้ว จับได้แล้วนะ
ดูข้างล่างด้วยเออนั่น
เออ
เดี๋ยวก่อนลูกพี่
<laughs> ลูกพี่ใจเย็น
ขาวจั่วเลยเห็นไหม
นี่นะคะ เป็นการขัดงานะคะ
ขาวคนละครึ่งเลย
นี่นะคะ ข้างหนึ่งขัดข้างหนึ่งไม่ขัดคนละสีเลยนะคะวันนี้
คิดก่อนคิดหูก่อน มันคือ เละหมด
เดี๋ยวเป็นแผล
คิดไม่ถูก ลื่น
ให้ถูต้นไม้นะคะ ถ้าถูแห้งๆคือหนังขาดนะคะ พอหนังขาดแล้วก็จะเป็นแผลนะคะ เป็นจ้ำๆจ้ำๆเลยนะคะ ถ้า แมงวันเจาะนี่ก็จะเป็นหนองเลยนะคะ ถ้าไม่มีน้ำ
มึงเห็นดินไหมอยู่บนหลังมันอ่ะ
นะ เห็น
มันออกแล้ว
<laughs> ฉีดไม่ถึงเตี่ยโพด <laughs> ควานเตี้ยอย่างนี้แหละนะ <laughs> เอาสรุปคุณขัดงาข้างเดียวบ่
เดี๋ยวจะไข่ข้างนี้ให้เราถูกก่อนครับ
เออน่ะคิดอ่ะคิดอ่ะหลังมันอ่ะ เวลามันโยนลงมา มันบ่มันได้ดินนะครับเต็มเลย เออนั่นน่ะ
วันนี้ใส่แยงใส่แยง
ต้องย่านดอกอีแบมมันบ่ทิมมึงดอก
ใส่แยงไปนะ
อีแบมมันบ่ทิมมึงดอก เออน่ะถู เออนั่นฉีดมองที่ว่ามีดินน่ะนะ
น้ำอะไรไม่แรง
สิหลายเรื่องยังได้แข่งกันเปิดเนาะ ล้างสางพร้อมกัน นู่นผู้ว่าวใต้เลยค่ะ อาบน้ำแล้วยืนรอๆอยู่ตรงโน้นนะคะ ร่มกำลังจะไปถึงนะคะแม่ๆ วันนั้นก็ถูท่านี้แหละนะที่ได้แผล
โน่นคอขาดแล้ว
นั่น
ไอ้หนังตรงคอมัน เรียบร้อย ได้แจเลย
ข้อก็เป็นแผลแล้วเห็นไหม น้ำไม่ไหลนะคะ น้ำไหลแต่น้ำไหลน้อยนะคะ ถ้าเขาถูอย่างนี้ต้องน้ำไหลแรงๆนะ หนังถึงจะไม่ขาดนี่หนังขาดแล้วนะคะ ที่คอตรงคอ ถูจนเลือดซิบอะ ถ้าเลือดไม่ซิบไม่เลิกถู เป็นการขัดตัวนะคะ ตรงราวนมก็ขาดแล้วนั่น เห็น
มันถูฝั่งนี้มันก็ถูฝั่งนี้แม่
ใช่เป็นบ่ล่ะ
ว้าย
ฮะ
ผมระดับแล้ว
ระดับไหน
ไปบ่เป็นเหรอ
ระดับไปบ่เป็นครับ
ระดับใส่ ระดับใส่บ่เป็น
ครับผม
มาใหม่ สิโหลดบ่มาใหม่เนาะ
เฮ้ยโอ้ย
<laughs>
อะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
บ่ฮู้จักถอยมีแต่คำว่าเดินหน้าอย่างเดียวครับ
เดินหน้าร้ายเถอะอันตราย
ใช้ดีเด้อ
ว่ามึงใจแย่งคือมึงนั่งอยู่อย่างซัน มันบ่เสมอเห็นบ่นั่นน่ะ ดูว่า หลังแล้วนี่ มึงดึงไปใส่น่ะ
ดึงเลยพอรัดน้ำ มาเราลุก เชื่อผมดิ
ไม่ใช่มันขาดตัวเล็กอยู่เลย
ร้อยบอก ฮะ
มันไม่ใช่มันสูงหรือต่ำ อยู่ตรงไหน
ข้างหน้ามันสูงเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เออ
เขามีชุด
ในงานแรกที่ผมขี่ไง
เฮ้ย
ประจำเขา
อะไร
เฮ้ยเออ
ชุดแรกที่ตัดให้อ่ะยังสวยเลยนะ
เฮ้ย
แต่หาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
ไม่ถึงนี่แหละ มันเห็นบ่ฮู้มันบ่อยู่ไหน
งาน
นี่หูมัน
มันบ่แม่นมันแต่ผี
<laughs> ใส่ผ้ากลับด้านนะ
โอ้โหไม่เคยใจเนาะ
<laughs> ควานไม่เคยใส่ผ้ากลับด้านด้วยค่ะ
ใส่ทางนั้นก็ได้ว่าเป็นหยังใส่เอาเชือกผ้าแดงลง มันบ่น่ะ
โอ้
ได้อยู่
เดี๋ยวแล้ว พอดี
มือบ่
ครับ
ได้อยู่
เดี๋ยวแล้ว
ที่ จะพายุก็โอปอ แต่งตัวหล่อๆแล้วนะคะเตรียมออก
เฮ้ย
นะคะงาน ไหนก่อน งานวัดป่าเจียงนะคะ
เฮ้ย
ไปแห่กฐินนะคะแม่ควานคงยังไม่ได้ไปด้วยนะคะแม่ๆเพราะว่า
มันเซ็ตไปยัง
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวพ่อควานนะคะจะไป
ก็ลงกันเลย
พ่อควานจะไปอำเภอนะคะ เลยให้ควานเจียวฉายเดียวนะคะวันนี้ ดูควานเขาใส่ <laughs> อันใหม่นะจะทีมตาสร้าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ๆค่ะ
เฮ้ย กดเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เร็วลงเลย